<laughs> โอ้ย stop ก่อนก็ได้
ตอบก็ได้ลืมข้าว
เฝ้าเฝ้าแล้ว
เปล่า
อย่างเดียวมันนี้นะ
ลืมข้าวนะ
ดวงใหญ่กว่าว่ามี
อ๋อ
ครับ
ไปที่ล้างบ้าน
อันลำนี่ผ่านอยู่ โอ้มันแห้งไปเลยตัวนี้เนาะ
ครับ เนี่ย อันนี้ขูดผิวมันก็จะเหลือชานไว้
อันเดียวกันนี่
อันนี้ขูดผิวไม่ได้ปอกเปลือกก็จะเหลือชานไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กลับทางตัวนี้ นี่ลงสวิตช์นี่ละ
<laughs> อันนี้ด้านนะ
มันก็ปล่อย
มาส่งเครื่องคั้นนะครับที่บ้าน
โนนสะอาด
โนนสะอาด ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลหนองไฮ
หนองไฮ
ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดร
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ
มันไปเอง
F5 800 วัตต์ pro plus นะครับ 18 ลูกปืนนะครับ
ไปมาใส่ก็
ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้ว คืนนี้
เอาออกที่ดำๆน่ะ
คืนนี้น่าจะถึงบ้านเที่ยงคืนหรือไม่ก็ตี 1
เอาก็กินเอาไปสิ
มันเป็นขุยเลย ทานอยู่
อันนี้เหลืองมาเลยเนาะ อันนี้อ้อยที่
ครับ
อันนี้เหลืองมาเลยมันนิ่มเนาะชานนิ่มดูเป็นผลเลย
มันเฮ็ดง่ายได้เหรอเนาะ โอ้ โอ้มือนึงมันได้หลายอยู่
ได้หลายแล้วเนาะ
ถ้าอ้อยเครื่องมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าอยู่ที่อ้อยหลัก ๆ เลยครับ อยู่ที่อ้อยเพราะว่าถ้าอ้อยลำใหญ่ป้องยาวน้ำก็ไหล
เออเอ๊ะเข้าไป
สั่งจากออเดอร์
เออ
โอ้ย
ไหนผมยังไม่เคยเห็นเลยอ้อยเหลืองมาเลยสีโอ้สีงามอยู่ครับ
สวยเลย
มาดิ
เหลืองมาเลย
เอ้า
ผมไม่มีพันธุ์นี้ผมไม่มี
รู้ว่ามันแสบบ่แสบ
เอาใส่เลย
มันเชื่อได้ยัง
เอามาสองลำไง
บ่เดี๋ยวนี้พันธุ์เดียวกันอยู่
อันนี้เหลืองมาเลยฮะ เอา stop ก่อนก็ได้ครับ
stop ก่อน
เดี๋ยวหมดปุ๊บ stop ก่อน แยกขวดอ้าว
เอา
เอาทีนี้ เอาแก้วเล็กๆมาลองเอานี่
แก้วเล็ก
นี่นี่นี่ครับเดี๋ยวลองเอาเดี๋ยวผมลอง
เอากล้วยฮอดเลย
ไอเอาไอ้เหยือกออกมาครับเหยือกมาเลย
เด้อ
เอาละเอาเลยครับอ้าวเอาที่กรอง
มานี่
นี่ครับที่กรอง
เช็ดเช็ดที่กวาง
กองมา
ที่กรอง
โอ้มันได้หลายอยู่เท่าเดียว
นี่ลำเดียวนี่เอ็ม
ฮะ
ลำเดียว
สิบ่
เอาชิมทีนี้
โอ้ย
นี่ครับ
ได้สามอยู่ ได้สามขวดอันนั้นอยู่
ครับที่กรองชิมอันนี้ชิมกรองชิมได้เลย เหลืองมาเลยเนี่ยอ้อยชานมันนิ่มมันก็เลยเข้าง่าย สีมันก็สีโอเคอยู่นะครับ
มันจีตกตะกอน
เร็วเลยอ้อย
โตเร็วใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่ามันจะล่มเร็ว มันโตเร็ว
ผมไม่มีแล้วผมยังไม่เคยกินเลย พันธุ์เนี้ยนะ
เอาวะจะตัดให้สักลำ
เดี๋ยวผมลองชิมดูมันอร่อยไหม
กัน
แต่ดูทรงเมื่อกี้เคี้ยวไอ้เคี้ยวชามมันก็น่าจะอร่อยอยู่
เอาแก้วมา
เอาแก้วมาใหม่แก้วมาใหม่ที่เรากอง
น่าจะดี
อันนั้นยังไม่กองเลยลูก
เหลืองมาเลย
เอามานี่มา เอาใส่ตรงนี้
เอาที่ใส่นี่
แต่ว่ามันก็มีว่าหลายดอกนี่เอาว่า
ใส่เลย
ผูไว้
อ๋อเดี๋ยวที่เกลือไม่อยู่
เอาชิมชิม
ครับ
ชิมเลยชิมเลย
แม่เอาใส่ขวดใส่ขวด
เออเดี๋ยวค่อยใส่
ชิมชิม
ค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
ถึงมาเลย
ชิมเลย
ครับ
ชิม
อืมหอมดีครับหอมดี
หอมดี
หอมหอมคนละอย่างกับสุพรรณครับกินคนละอย่างกัน สุพรรณจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ชิมเบิ่ง
เดี๋ยวห่อสุพรรณมาเลย
เนี่ยคราวนี้เอาสุพรรณ
ชิมดู
ชิมดูชิมดู
เป็นแบบ
หอมไหม
แต่ไม่หวานปี๊ดเนาะ
คือแม่มันจางมัน
มันเป็นแบบเป็นจางๆแบบนุ่มๆ
ครับมันไม่หวาน
ถ้าใส่น้ำแข็งอาจจะจืดก็ได้
ยัง
บีบบักนาวใส่ครับอีหลี
กินอันนี้ครับ
รสชาติมันหวานหวานอ่อนหวานอ่อน แต่ถ้าเป็นสุพรรณมันจะหวานแหลม
สำหรับคนมัก
ไม่
สุขภาพ
มักอ้อยแต่ว่า
ยังจะไม่
ไม่ต้องหวานมาก
แม่น
ชอบแบบไม่หวานมาก
โอเคอยู่
ถ้าหวานมากเขาจะว่าเราจะใส่น้ำตาล
แต่มันมันหอมน่ะนะ
เขาไป
แต่อย่างนี้ต้องไม่ผสมน้ำแข็ง ต้องไม่ใส่แก้ว ถ้าใส่แก้วคือต้องใส่น้ำแข็งมันจะจางไง
แม่น
อ้อยมันไม่ได้หวานหวานจัดเหมือนสุพรรณ
คือแซ่ทั้งขางเลย
ใช่ใช่
บ่ต้องเอาน้ำแข็งปนนั่นไม่
ครับ
ไหนไหน
แล้วผมว่าบ่หวานนะ
เทใส่หม้อก็ไม่หวานตั้งแต่
ชิมไปเดี๋ยวเทสสุพรรณ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็
ลองเอาอันใหม่
เหลืองมาเล่เหลืองมาเล่
เหลืองมาเลเหลืองมาเลหอมมันแต่ไม่หวาน
หอมมันหวานน้อย
หวานน้อย
หอมมันหวานน้อย
หอมมัน
กลมกล่อม
ครับกลมกล่อมสำหรับคนที่รักสุขภาพ
รักสุขภาพ
บ่น้ำตาลหลาย
นะเอาไป
ตามนี่บ่หลายเลย
ใส่เข้าไป
นี่บ่หลายเลย
เอาเปิด
เดี๋ยวอีกว่าพ่อบ่มักพ่อเลยบ่ปลูกหลาย
ผมก็มีอย่างละนิดอย่างหน่อยเหมือนกัน เอาบางพันธุ์มันไม่โอเค ผมก็โละผมก็จะเหลือบางพันธุ์ที่มันโอเคไว้ ตอนนี้ผมจะปลูกหลัก ๆ เลย
ได้
มี5สายพันธุ์ ที่เคยคั้นเคยชิมเคยอะไรมาแล้วไอ้สุพรรณ50เหลืองเกษตรศาสตร์สุพรรณ1อ้อยนางนวลแล้วก็สายบึงแดนใต้เนี่ยอร่อยครับ
ตัวไหนมันดีกว่าหมู่กัน
อ๋อมันกลิ่นมันก็กลิ่นรสชาติอะไรมันก็คนละอย่างกันครับ มันดีหมดแหละ แต่ว่า5สายพันธุ์เนี่ยหลัก ๆ ที่ผมจะเก็บไว้อะที่มันดี แต่ถ้าว่ามาตรฐานจริงๆแบบแต่ดั้งแต่เดิมคนติดรสชาติคือสุพรรณ50นี่แหละ ครับ สีไม่เปลี่ยนด้วย
สายน้ำผึ้งเนี่ย
สายน้ำผึ้งก็
โอ้
อันไหน สิงคโปร์น้ำผึ้งมันก็ดี แต่ว่ามันหวานช้า มันหวานอ่อนด้วย หวานช้า เพราะว่ามันต้อง13เดือนขึ้นไปอ่ะ
สิงคโปร์น้ำผึ้งกับสายน้ำผึ้งคนละตัวบ่แม่น
คนละตัวกันคนละอย่างกัน
สายน้ำผึ้งมันลำด
สายน้ำผึ้งมันเป็นของทางภาคใต้มันเป็นอ้อยมาจากมาเลครับ
ำอ้อยดำนี่คือกัน
แต่สิงคโปร์น้ำผึ้งมันเป็นอ้อยที่คือใช้ชื่อเรียกเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกมันไม่ได้มีพันธุ์ที่รับรองมา แต่มันก็โอเคอยู่
สีนี่ กินกันหลายเด้อ
สี
แต่สิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ยน้ำมันจะเขียวๆหน่อย แต่สีน้ำมันสวยนะสิงคโปร์น้ำผึ้งกลิ่นหอมด้วย
แล้วตัวนี้ออกจางๆเนี่ย
อันไหนฮะสุพรรณนะฮะ
บ่รู้ว่ายังก็พอ
ถ้ามีรูนะจะสุพรรณเนี่ยมีรูตรงกลาง
สีนั่นแหละ
ถ้ามีรูตรงกลางสุพรรณ50
ครับ
มันบุรีสีนั่นแหละ ขายข้างทาง
เอา
สีออกสีออกจาง
เนี่ยสีสวยนะมันจะเหลืองกว่า
ๆครับ
ถ้ามันได้อายุอ้อยมันจะเหลือง อุดรก็
เดือนในการเก็บเกี่ยวกับเกี่ยวกันบ่พี่เกี่ยวกันบ่
เกี่ยว ยิ่งแก่ยิ่งสีสว่างไปเรื่อย
แล้ววันนี้ยิ่งอายุหลายขึ้นยิ่งหวานบ่
ไม่หวานนะใช่แต่ความหอมจะน้อยลงสัก14เดือนเนี่ยความหอมจะเริ่มลดแล้ว ครับ แต่จะหวานขึ้นนะครับแต่หวานขึ้นสีก็จะไม่สวย
ยังมีน้ำอยู่เด้ฝนเพิ่ง จะหยุดไปนี่เด้
9 10 11 12 13เดือนเนี่ย กำลังดีแต่ถ้า11เดือนนี่วุ้ดีเป๊ะเลยอ้อยสำหรับอ้อยสุพรรณที่ปลูกในที่ดอนนะ
เพราะบน
ทั้งสีรสชาติ
มีหน้าเมียชายแล้ว
แสดงว่าบ่ทันฮอดขวบเด้
ยัง
เพราะตอนเขาไปปลูกกันมันยังเงินแรงๆอยู่แหม
เขาปลูกใส่เหลี่ยงนี้
เอาหัวน้ำบ่
ยาย
F5 800 วัตต์ pro plus นะครับ 086-315-2145 นะครับถ้าใคร
ไว้คันน้ำไหมครับมี
อยากจะ มีเครื่องคั้นไป ทำอาชีพนะครับก็ติดต่อเข้ามาอะไรนะพ่อ
ที่รถมาจากขั้นเมืองบ่
อ๋อผมคั้นที่นู่นแล้วพ่ออยากชิมก็ได้อร่อยนะอ้อยเขาอร่อยนะอ้อย ปลูกที่อำเภอเวียงน้อยขอนแก่นที่ผมติดมา3 ลำลองคั้นดูลองแยกขวดดูครับอร่อยนะอ้อยเขา
มาดูสิ ก่อนเด้อลูก
ออกกันมันล้น
เออ
มันไหลออกอีกอยู่เนี่ย
เออก็สั่นเดี๋ยวเอาอันนี้พ่อ
ไว้ก่อน
มันขั้นแบบชุดมันก็สิไหลโจ
ปลาจะไปดึงนะเด้อ
พอดีเด้อ สู้ไหวมันต่ำ
อยากเป้า